สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้ผมมีของ item ในการทำงานมา รีวิวให้เพื่อนดูนะครับ อ๋อนี่ครับ มันเป็นกล้อง microscope นะครับ electron microscope นะครับ ก็เป็นราคาไม่แพงมากครับ ราคาน่าจะราวๆ2,000นะ อันนี้ผมซื้อตัวท็อปสุดนะครับ มาดูกันครับว่าเขาให้คู่มือมา รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ โดยจะต้องโหลด driver นะครับ ตามลิงก์ที่เขาให้มานะแต่ผมคงไม่ได้ใช้อ่ะ ผมก็จะไปต่อกับจออีกทีหนึ่งนะครับ มาดูครับตัวกล้องนะอะไรให้มาเป็นตัวกล้องนะครับ อันนี้น่าจะเป็น mini HDMI นะครับ Type C แล้วก็ช่องเสียบ flash card นะครับ นี่เป็นตัวกล้องนะครับ เป็น 4K นะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ยี่ซังเป็นของจีนนะครับ อันนี้เป็นตัวกล้องเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้ ใช้ 1x ธรรมดาดีกว่านะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวกล้องนะเขาให้มา แล้วก็ อาจจะเป็นตัวต่อนะ นี่ ดูกันนะครับ ให้อะไรมาบ้าง ในนี้เขาก็จะเป็นตัวปิดเลนส์นะครับ เดี๋ยวผมลอกออกก่อน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นต่อเลนส์ขยายนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ใช่ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ ได้นี่หนึ่งตัวนะครับ ตัวกล้องมีรีโมท เนาะ แล้วก็เป็นสายรัดอะไรบางอย่างนะครับ นี่ ให้อะไรมาบ้างครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ นี่สาย HDMI มาด้วย สาย mini HDMI นะ นี่ให้มาด้วยนะครับอะแดปเตอร์แล้วก็จะมีสายพวก Type C กับ USB Type C แล้วก็ นี่เป็น LED นะครับ LED นี่มีปลั๊กต่อนะครับ เยอะมาก แล้วก็มี ตัวนี้เป็นรุ่นขายึดนะ ผมไม่ได้เอาขาตั้งนะครับ เพราะว่าพื้นที่ผมมีจำกัดก็เลยเป็นรุ่นขายึด ขายึดนะครับ ก็อุปกรณ์พ่วงต่างๆ นี่ตัวล็อกโต๊ะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งแล้วผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ ขาดไม่ได้ครับ นี่มีเลนส์ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นเลนส์ขยายนะครับ ก็น่าจะเอามาต่อเจ้าตัวนี้นะครับ ต่อกับกล้องหลัก ตรงนี้ นี่ก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายึดค่อนข้างแข็งแรงกว่ารุ่นอื่นที่ผมเคยได้มานะขายึดเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับเหล็กดูหนาดีครับ ดูวัตถุดิบเขาไม่ค่อยกองแก๊งครับ ก็โอเคแหละ ปกติแล้วมันจะบางนะรุ่นที่อื่นๆที่เป็นขาโยกแบบนี้ผมจะเห็นว่ามันบาง แต่รุ่นนี้มันหนากว่าแข็งแรงดูแข็งแรงครับไม่โยกเยกนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปติดกับโต๊ะ นะครับขาตรงนี้ปรับระดับได้นะครับ อันนี้ส่วนแรกเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบตรงนี้ต่อ โอเคครับ จากนั้นผมก็มา ติดตั้งนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะ เอาประมาณนี้นะครับ ก็ตามราคาเนาะ มันก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ มีชุด LED มาด้วย แล้วก็อันนี้เป็น Type C นะครับ เราสามารถต่อกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์เราได้นะครับ แต่ว่าเขาก็จะแถมมาเหมือนกันครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ รุ่นของผมเป็นรุ่นขายึดนะครับ ขายึดที่มันติดกับโต๊ะนะครับ มันจะมีแบบเป็นแท่นก็มี แต่พื้นที่ของผมผมเหมาะกับงานที่เป็น แบบนี้นะครับ ถ้าผมวางแท่นมันก็พื้นที่ผมก็จะน้อยลงนะครับ ก็เลยเลือกแบบนี้แทนนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนครับสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับสั่งซื้อนะครับ สามารถคลิกลิงก์ นะครับ ตามคลิปวิดีโอของผมได้เลยครับ นี่ครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมซื้อจอมานะครับ ผมต่อ HDMI ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่า ภาพที่ออกมาจะเป็นประมาณไหนนะครับ รุ่นนี้สามารถต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมก็สามารถต่อคอมได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อแล้วนะครับ สายมันจะเป็นสาย Type C นะครับ ตัว Type C ตรงนี้มันจะเป็น Type C ที่ จ่ายให้วงจรตัวกล้องนี้นะครับ มันก็จะใช้อะแดปเตอร์ทั่วไปเลยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้ ตรงนี้สามารถใส่การ์ดได้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถขึ้นใช้ได้นะครับ มันก็จะมีปุ่ม โหมดนะครับ ปุ่มขึ้นลงนะครับ ปุ่มถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโอเคที่มันบังอยู่นะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะ นี่ครับ มี up มี down มีเมนู มีปุ่มเปิดนะครับ ถ้าเราสะดวกกดตรงนี้ก็กดได้ครับ แล้วก็มันจะมีรีโมทเหมือนกันนะครับ คราวนี้ตรงนี้ครับมันจะเป็นสาย ที่กล้องนะครับ เป็น HDMI นะครับ HDMI ผมก็ซื้อจอนะตัวนี้เป็นจอแยกครับ ผมซื้อมา900กว่าบาทนะครับ ขนาด 11 นิ้วนะครับ มาต่อพ่วง คราวนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูครับ อันนี้เป็นบอร์ด GoPro นะครับ ที่ผมลองขยายดูนะครับ เราก็จะปรับกล้องได้ครับ เราสามารถซูม manual ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะซูมที่ตัวรีโมทก็ได้นะครับ ตอนนี้พอดีรีโมทผมมันไม่มีถาดนะครับ ก็เลยไม่ได้ test เพื่อนๆแต่ ก็คิดว่าน่าจะกดได้ หรือเราจะหมุนเอาตรงนี้ นะครับ หมุนตรงนี้กล้องอยู่สูงนะครับ แต่ว่ามันมีเลนส์ซูมนะครับนี่กล้องตั้งอยู่สูงพอสมควรนะครับ จากตัวบอร์ด แต่ว่าค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ดูกล้อง ครับอยู่ที่หน้าจอนะครับ ค่อนข้างที่จะซูมได้ค่อนข้างดีเลยครับ นะมันปรับได้นะครับ โฟกัสได้ เนี่ยลองเล่นดูก่อนนะครับ สำหรับผมถ้าเห็นประมาณนี้ผมโอเคเลยนะครับ ไฟตรงนี้ LED เราสามารถเร่งได้นะครับ หรือว่าจะ ใช้ไฟจากที่อื่นมาส่องช่วยก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับผมนะครับ สามารถทำงานที่แบบอาจจะส่องดูมุมที่แบบตาเรามองไม่เห็นได้ครับ พวกขา IC เล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับนี่ ให้ดูครับ ผมลองขยับหา IC เล็ก ๆ ดู เนี่ยครับพวกขาพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะส่องดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกทีนึงครับ นี่ครับชัดเลยนะครับ แบบนี้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมถ่ายจากกล้องมือถือนะครับ ไปบนจอนะครับ จริง ๆ จอเห็นจอจริง ๆ มันชัดนะครับ กล้องมันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ นี่ครับส่องจากระดับนี้เลยนะครับขึ้นไป เนาะ อ๋อสำหรับผมโอเคเลยนะครับ ราคานี้ทำงานได้ครับ 2,900 บาทนะครับ สำหรับกล้องรุ่นนี้ครับ ชัดแจ๋วนะครับ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสาย ซ่อมนะครับ ช่างอิเล็กเนาะ หากใครสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับ สวัสดีครับ